สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนครับมื้อนี้ผมผู้จัดการโจ๊กครับพาพี่น้องมาเบิ่งบ้านครับมา เอ่อรีวิวมาอัปเดตครับสถานการณ์นะครับ ตอนนี้เอ่อช่างเพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่นะครับผม บ้านหลังนี้ครับนี่ครับเห็นบ่ครับมันเป็นบ้านหลังมุมนะครับอยู่หมู่บ้านสมาร์ทแลนด์นะพี่น้อง บ้านหลังนี้ครับ พี่น้องท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อมาได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หก แปด ศูนย์ นะครับ ตอนนี้ช่างเพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่นะครับ ผมมาเบิ่งช่างนะครับ ผมว่าช่างเพิ่นเฮ็ดไปฮอดไสแล้วเดี๋ยวผมสิให้เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง นี่ครับ บ้านหลังนี้ครับ บ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังมุมนะครับ อยู่หมู่บ้านสมาร์ทแลนด์กรีนปาร์คนะครับ เป็นบ้านเดี่ยวครับสามห้องนอนสองห้องน้ำนะครับผม อันนี้เป็นถนนในหมู่บ้านครับ ถนนในหมู่บ้านนี่สิเป็นสี่เลนครับผมนี่ครับ ถนนในหมู่บ้านเป็นสี่เลนพี่น้อง เป็นบ้านหลังมุมครับ มีสามห้องนอนสองห้องน้ำนะครับผมนี่ครับเขากำลังเฮ็ด รีโนเวทเฮ็ดให้ใหม่ครับผม นี่ช่างเพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่ มื้อนี้มาเบิ่งช่างครับ มาอัปเดตหน้างานครับผม นี่เลย สีม่วงออกฟ้าๆครับ กำแพงสีขาวนี่แหละครับ นี่พี่น้อง เบิ่งในภาพอาจจะหลังน้อยนะครับ แต่ว่าความเป็นจริงแล้วหลังใหญ่ครับผม เดี๋ยวผมพาย่างเข้าไปเบิ่งข้างในครับผม ว่าเราเฮ็ดอิหยังให้แหน่นะครับ ต่อเติมเต็มเด้พี่น้อง พู้นน่ะช่าง ช่างกล้อง
ผู้ใดตัดผมให้ก็ว่า
ปูกระเบื้องเต็มพื้นที่ครับ โรงจอดรถครับผม นี่ อันนี้ทางข้างครับผม นี่
เดี๋ยวแผ่นนี้จะเฝ้าอย่าของผมนั่นนี่
เอ่อ ทางข้างครับผม เป็นระเบียงให้นะครับผมนี่ฟังทางนี้ นี่ ครับพี่น้องท่านใดสนใจติดต่อมาได้นะครับ เป็นหลังมุมครับ เปิดร้านค้าก็ได้พี่น้อง นี่ เราปูกระเบื้องให้เต็มพื้นที่ครับ มีสามห้องนอนสองห้องน้ำ ชื่อหมู่บ้านสมาร์ทแลนด์กรีนปาร์คครับผม อันนี้ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งครับ เป็นห้องครัวนะครับผม นี่เป็นห้องครัว อันนี้ก็จะเป็นห้องครัวครับ ซิงค์เคาน์เตอร์นี่ครับ สองประตู มีสามประตูครับนี่ครับ นี่ช่างเพิ่นกำลังกิ่งเฮ็ดสีอยู่ครับ อันนี้ห้องครัวพี่น้อง ใหญ่คักครับ อันนี้ข้างในอาจจะรกแหน่จักหน่อยครับ นี่อันนี้ห้องโถงครับผม ห้องโถง เบิ่งห้องนอนครับ ห้องนอนก็เป็นสีครับ สีขาวครับกำลังเก็บสีอยู่นะครับผม สุขภัณฑ์หยังเขาก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับผม นี่ มีสามห้องนอนสองห้องน้ำครับ มุ้งลวดเหล็กดัดมีหมดพี่น้อง สร้างเพิ่นกำลังเก็บสี เก็บสีเก็บรายละเอียดนะครับ
เก็บเบิดเอาเนี่ยมันมีตัวหน้าตั้ง
นี่ ข้างนอกก็สินี่ปูกระเบื้องจั่งซี้แหละครับ ช่างเพิ่นกำลัง
ยังคือค่าเด็กเงี้ยนอยู่แหละต่อของ
ไอ้ยาแนวอยู่ครับ
สีขาวสีนั่นรู้
นี่ทางข้างครับผมปั๊มน้ำถังน้ำมีหมดครับ มุ้งลวดเหล็กดัดก็มี มีเบิดซุอย่างซุแนวครับ หิ้วกระเป๋าใบเดียวเข้ามาอยู่ได้เลยนี่ช่างเก็บอยู่ครับ อีกประมาณมื้อสองมื้อก็แล้วพี่น้อง นี่ ช่างเพิ่นเฮ็ดอยู่เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้เบิ่งอีกเที่ยนึงครับตอนแล้วแล้ว ว่ามันสิออกมาเป็นจั่งใด นี่เป็นลานกว้างๆเลยครับหลังมุม บ่ติดกับไผ เปิดร้านค้าได้ติดทางสี่เลน หมู่บ้านสมาร์ทแลนด์กรีนปาร์ค สามห้องนอนสองห้องน้ำครับผมเปิดร้านค้าก็ได้เด้อพี่น้องหม้องนี้ เนี่ย เปิดร้านค้าก็ได้ครับหลังใหญ่แฮงครับผม บ้านหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับผมตะวันออกเฉียงเหนือ นี่แหละครับอยู่ซอยสิบสี่ครับผม นี่เลย อันนี้ก็เป็นถนนสี่เลน พี่น้องท่านใดสนใจนะครับสามารถติดต่อเบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด ห้า เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หก แปด ศูนย์เด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละครับ มาถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศหน้างานกับประมาณนี้ครับ เดี๋ยวแล้วๆเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้เบิ่งอีกเที่ยนึงพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อครับ สวัสดีครับ